สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับสรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึก ONE ลุมพินี 31 ครับประจำวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมเช่นเดิมแล้วครับสัปดาห์นี้นักสู้ไทยแข่งขันทั้งหมด 8 คู่ครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนี่ไป เริ่มที่คู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างน้องแอ้ม แฟร์เท็กซ์ครับนักชกจากไทยครับเจอกับ ฟรานซิสกาเวราครับจากชิลีครับเป็นมวยหญิงครับกติกามวยไทยรุ่นแก๊สเวท112 ปอนด์ครับ ตัวเล็กกว่าชัดเจนเลยครับจับตาดูครับแฟนมวยครับเป็นอีกคู่ที่แฟนมวยในโลกโซเชียลนี่ กล่าวขานแล้วก็พูดถึงกันเยอะพอสมควรครับเกี่ยวกับผลการตัดสินไงก็ คือช่วงต้นยก1ยก2นี่ผมก็ยังมองว่าเหลื่อมๆไปที่น้องแอมได้อยู่ครับแต่ว่ายก3นี่ชัดเจนเลยครับว่าน้องแอมนี่ เสียเปรียบครับแต่ว่าอาจจะได้ตุนไว้ช่วงยก1ยก2ฮะก็เลยทำให้รูปเกมนี่โดยรวมนี่ยังดูว่าน้องแอมนี่ ลืมๆอยู่นิดๆครับแต่ดูว่ายก3นี่ก็น่าเละอยู่พอสมควรเหมือนกันครับฟรานซิก้านี่แกก็อาศัยครับช่วงชกที่ยาวกว่าเนี่ยฮะ พยายามที่จะสับศอกแล้วก็ ใช้หมัดหน้าครับเย็บสับศอกไปเรื่อยครับ สับไปสับมาก็หน้าปูดเหมือนกันครับท่านน้องแอมครับดูสิครับโอ้โหช่วงปลายยกนี้ก็มาโดนสุดเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับโอ้โห โดนเป็นชุดครับน้องแอมครับ จวนเจียนเกือบจะไม่รอดเหมือนกันครับดูสิครับยัดเข้าขวาไปอีกที โอ้หน้าครับหน้าเริ่มแดงกำแล้วครับตาเริ่มปูดครับใกล้จะเป็นซอมบี้แล้วครับโอ้โหแกแรงไปจริงๆครับฟรานซิสกา นักชกสาวจากชิลีรายนี้ครับ แต่ว่าน้องแอมนี่ก็เล็กกว่าก็จริงครับแต่ใจเกินร้อยครับสุดท้ายครบยกครับทั้งคู่ก็ต่างมั่นใจครับ แต่สรุปสุดท้ายแล้วครับกรรมการรวมคะแนนครับชูมือให้กับน้องแอ้ม แฟร์เท็กซ์ครับเอาชนะคะแนนไปด้วยเสียงข้างมากครับ ทางด้านของฟรานซิก้าเองก็ ไม่ค่อยจะสบอารมณ์หรือว่าไม่ค่อยจะพอใจกับ ผลการแข่งขันในครั้งนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเฉือนกันไปแบบปุดหวิดเลยฮะสำหรับมวยคู่แรกครับไปต่อที่คู่2ครับ นนทกิจ ต.หมอศรีครับนักชกจากไทยครับเจอกับริเวอร์เดสครับนักชกจากออสเตรเลียครับกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับเป็นคู่มวยที่ยกมาแทนทั้งคู่ครับแทนคู่ของแสนสิริพีเคแสนชัยครับที่ถูกถอดออกไปครับเนื่องจากว่าแสนสิรินี่ทำน้ำหนักมากครับจนตรวจค่าน้ำในร่างกายไม่ผ่านเลยครับ มาดูครับว่าคู่นี้จบแบบไหนครับสับศอกไปทีหมัดขวาหมัดซ้ายครับโอ้โหวันนี้นี่ ซัดกันชนิดที่ ใครดีใครอยู่เลยครับโดยถีบไปทีหนึ่งครับ นนทกิจนี่ comeback กลับมาในรอบ5 ปีครับห่างเหินจากสังเวียนไป ยาวนานครับ กลับมานี่ก็มาต่อยศึกใหญ่อย่าง ONE ลุมพินีเลยครับรายการใหญ่ระดับโลกครับ แต่ว่ามาพลาดครับช่วงต้นปลายยกที่1เนี่ยฮะในจังหวะที่โนเนียเข้าไปคีบคอจับแล้วพอแขนตกรวมไปก็โดนหมัดขวาเต็มเต็มโอ้โหดูครับ แต่ถือว่าสภาพร่างกายดีครับโดนเต็มๆขนาดนี้นี่ยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ครับ กรรมการนับ8ก็สับไปชกต่อครับจากนั้นก็โดนรุมยำกินโต๊ะอยู่พักหนึ่งครับนนทกิจครับก่อนที่จะเริ่มตั้งเกมได้ก็สาดซ้ายไปหนักๆเหมือนกันครับ มีเลือดด้วยครับที่ใบหน้าของทางด้านของนนทกิจครับ ในโซเชียลนี่ก็ต่างชื่นชมครับว่าหายไปกว่า5ปีนี้กลับมาต่อยไฟแรกนี่แล้วก็เป็นมวยแทนด้วยครับ ถือว่าต่อยได้ดีแล้วครับ นี่ถ้าเกิดว่า ทำร่างกายอีกสักไฟสองไฟนี่เชื่อว่าน่าจะกลับมาบู๊ล้างผลาญได้มากกว่านี้แหละ แล้วก็กลับมาภาคนี้ก็ ภายใต้ ชายขาของเสี่ยแขกด้วยครับกำกับดูแลก็ถือว่า ถึงแม้จะหายไปนานครับ แต่ก็ยังสภาพร่างกายนี่ถือว่าฟิต ถึงดีใช้ได้เลยครับดูครับแต่ช่วงปลายก็โรยลายชัดเจนครับ แม่ขณะที่คู่ชกก็ทนเหลือหลายครับโอ้โหนักชกจากออสเตรเลียลายนี้ครับ ศอกไม่โดนครับ ตบซ้ายตบขวาครับคู่ชกก็หมดเหมือนกันครับ เอาละฮะก็เรียกว่าซัดกันได้สนุกครับสุดท้ายแล้วครับ เป็นลิเวอร์แดชครับจากออสเตรเลียครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์ครับ ซัดกันเดือดเลยครับลุยกันต่อคู่ที่3ครับจริงๆไม่ใช่นักชกไทยทั้งคู่ครับแต่ว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับ อาราบรีรามาสนอฟครับนักชกจากรัสเซียครับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครับ เจอกับอเลสซานโดซาร่าครับจากอิตาลีหรือว่าอเล็กจิตเมืองนนท์นั่นแหละฮะ ไปกันกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับจับตาดูจังหวะนี้ครับแฟนมวยครับเลือดหยดติ๋งติ๋งเลยครับดูสิครับนั่นครับโอ้ดูครับโอ้หัวปักไปพร้อมกับเลือดนี่ไหลเป็นทางครับ แกพกมีดขึ้นไปด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยอาราวารีรามาสนอครับ สับโชเดียวนี่โอ้โหเลือดไหลเป็นทางเลยครับ จบที่ยกแรกครับ อาราวารีรามาสนอฟครับเอาชนะน็อกไปได้ยกที่1ครับพร้อมกับ คว้าโบนัสไป 350,000 บาทครับเขากลับมาแล้วครับ มาต่อกันที่คู่4ครับ อภิเดชน้ำดื่มหมี77ครับ เจอกับทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสครับกติกามวยไทยรุ่น catchweight 117 ปอนด์ครับโอ้วันนี้นี่อภิเดชคึกเลยครับดูครับแต่ว่ามาโดนจังหวะนี้ ก้นเตี้ยไปเหมือนกันครับ จากนั้นนี่ทองลำพูนก็สาวใส่ชุดใหญ่ครับนี่เป็นช่วงปลายยกแรกครับพอมายก2นี่ได้น้ำมาก็คึกเลยครับอภิเดชครับดูครับ สาวหมัดใหญ่เลยครับมาเบิ้งดูน้ำกระเจียจังเบิ้งดูน้องนี่มาโอ้จุโตพูดต่อยไปด้วยพยักหน้าไปด้วยครับอภิเดชคึกใหญ่เลยครับตอนนี้นี่โอ้โหดูครับสังเกตดูที่ใบหน้าของอภิเดชครับดูแกต่อยด้วยความมั่นใจครับนี่ครับ โชว์สายตาโอ้มีตบหน้าเจ้าของพร้อมผู้นี้ ท้าทายโดนถีบหน้าไปวู้ยังตีคิ้วรูปหน้าพร้อมจัดไปจางๆมึงดูทองลำพูน โอ้ยหายขั้นหนาดูซัดนี่เอา ดูแล้วโอ้โห ยังท้าทายอยู่ว่าต่อไป <laughs> ยังมาถึกทางครับโอ้นะครับ พอโดนไปตบหน้าไปตบหน้ามาชักเริ่มชาครับ <laughs> สุดท้ายครบยกครับขาอ่อนขาเปรี้ยไปครับโดนเยอะครับอภิเดชครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วครับชูมือให้ทางด้านของทองลำพูนครับไม้หมอนฟอเรสครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์เลยครับ พี่เดชก็ถือว่าต่อยได้ entertain ดีครับไปต่อที่คู่5ครับ สอนศักดิ์น้อยครับ เอฟเอ.กรุ๊ปครับเจอกับอุดมเล็ก ณุ ปราณบุรีครับมวยไทยรุ่น catchweight 128 ปอนด์ครับ ยกแรกนี่จบเร็วเลยครับขาเริ่มมีอาการครับพอโดนเจาะบ่อยๆสังเกตที่ขาขวาครับนี่ฮะ สอนศักดิ์น้อยก็พยายามที่จะย้ำไปที่ขาขวาฮะทำให้อุดมเล็กนี่ก็เริ่มแยงๆครับ พอโดนบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ ชักเก็บอาการจะไม่ค่อยอยู่แล้วครับดูครับขาขวาครับก้าวจะไม่ค่อยออกแล้วครับ พยายามที่จะโดนเตะอีกที สอนศักดิ์น้อยหวดแข้ง ยังไม่ได้จังหวะแข้งซ้ายนี้ก็ไปเลยครับ คุกเข่าคารวะยอมรับว่าไม่สามารถสู้ต่อได้ครับนี่ครับเจ็บขาขวาครับกรรมการยุติเลยครับ จบยกแรกเท่านั้นครับ อุดมเล็กนี่ ยางระเบิดครับเป็นทางด้านของสอนศักดิ์น้อย เอฟเอ.กรุ๊ปครับ เอาชนะน็อกยกหนึ่งครับพร้อมกับคว้าโบนัสไป 350,000 บาทครับ ลุยต่อคู่ 6 ครับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าครับเจอกับเสกสรร แฟร์เท็กซ์ครับมวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับใจไม่ถึงนี่กรุณากัดฟันแน่นๆครับทำใจสบายๆครับ อย่าได้เครียดครับเพราะว่าคู่นี้ต่อยกันแบบโอ้โหผมดูแล้วเจ็บแทนเสกสรรครับดูครับ โดนใหญ่โดนเยอะโดนจุกๆครับดูแต่แกทนได้ครับดูครับยัดเข่าขวาไปวันนี้ผึ้งหลวงก็มาหนักหน่วงทุกลูกทุกดอกครับโดยเฉพาะเข่านี่ครับ เสกสรรนี่โดนเยอะครับแต่แกแบบโอ้โหหัวใจ 100% จริงๆครับ จับมาดูครับจังหวะไล่แขน เกี่ยวมาแทง ยัดเข้าไป แน่นๆทั้งนั้นครับดูสิครับโอ้โหเสกสรรโดนชุดนี้ก็หนีไม่ออกครับยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวา โอ้โหแกยืนอยู่ได้ยังไงครับเนี่ยเหยียบเข้าไป โอ้เดินนี่เขาเรียกว่าเป็นผู้ให้จริงๆครับ ให้เขาแทงครับดูครับโอ้โห หงายปางงาง เหลียวมังเวล่าเลยดิยามใดสิเมดทองไว้ในใจครับโอ้โหเด็กแก ยืนอยู่ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเพราะหลังเกมนี่ผึ้งหลวงให้สัมภาษณ์โอ้ยอมรับเลยว่า แข็งจริงๆครับเอาไม่ลงครับผึ้งหลวงครับก็พยายามเต็มที่ครับเพื่อโบนัส 350,000 ครับ แต่เสกสรรไม่ยอมเลยครับ ด้วยศักดิ์ศรีแฟร์เท็กซ์ครับ ภายใต้ชายคาใหญ่แบบนี้นี่ไม่ยอมหล่นไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆครับ โอ้โหยอมรับแกจริงๆครับโดนเยอะครับดูครับ โดนทีนี่กระเด็นกระดอนเลยครับจบไปครับ ครบยกก็ คะแนนออกเอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าครับ วันนี้นี่น่าจะได้ กินน้ำต้มใบบัวบกอีก หลายวันพอสมควรครับทางด้านเจ้าเสกสรรนี่ฮะที่ ลูกพี่ของเสกสรรก็มาด้วยครับอำนาจรื่นเริงครับพี่อำนาจรื่นเริงครับไปต่อที่คู่7ครับ สิบแสนนกเขากม11ครับเจอกับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ กติกามวยไทยรุ่น แคชเวทครับ138ปอนด์ครับ จับตาครับคู่นี้ก็ไม่ครบยกอีกคู่หนึ่งเลยฮะ บารมีก็พยายามที่จะแลกจะบวกครับแต่ว่าความแม่นความหนักนี้ดูว่าสิบแสนเริ่มจะทำได้ดีกว่าครับในช่วงยก2ครับ สิบแสนแลกไปครับนี่เริ่มมีแกว่งครับบารมีครับผู้ดูครับ จนมาประจบกับจังหวะที่ได้ งัดศอกขวาฮะจังหวะนี้ก็หงายขาชี้ฟ้าเลยครับ นอนส้มบักหุงติงบ่ติงติงหน่อยๆพี่น้องมึงดูจบครับยกที่2ครับโอ้โหวันนี้นี่ มาโหดเลยครับ สิบแสนนกเขากม11ครับนี่ครับลูกพี่เบี้ยวก็ปรบมืออยู่ด้านหลังครับ ชนะน็อกไปในยกที่2ครับพร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทครับนี่ลูกพี่บอกหันหลังปิ้นหลังปิ้นหลังโซ่เสือบ้างดูนี่เอาเรื่องครับ ไปต่อที่คู่8ครับ มงคลแก้ว ส.สมหมายครับเจอกับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยครับ กติกามวยไทยรุ่นแคชเวท132 ปอนด์ครับดูว่าวันนี้นี่ช่อฟ้าโดนแล้วก็มีอาการครับดูครับโดนเตะขาก็แยงๆครับแล้วก็มาโดนนี่ก็มีก้นเตี้ยไปเหมือนกันครับ โอ้โห หลังๆนี่ชักแพ้ปล่อยครับช่อฟ้าไปนี้ก็ตั้งใจสูงครับ เพื่อนร่วมค่ายนี่ก็ ผลงานดีครับ แค่ช่อฟ้าเองที่ยังถือว่าฟอร์มยังลุ่มๆดอนๆอยู่ครับ ก็โดนยำในช่วงยกแรกก็หลายช็อตเหมือนกันครับแต่ยืนอยู่ได้ครับ วันนี้ก็มงคลแก้วยกแรกนี่ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ พอ แลกบวกมากจนเกินไปนี่ทำให้หน้าก็เริ่มเปิดครับเปิดช่องให้ช่อฟ้านี่หาจังหวะที่จะ สับศอกต่อยหมัดครับ ดูครับ มงคลแก้วก็มั่นใจเลยครับดูครับมีโอกาสที่จะต่อยครับโอ้ รอดไม่รอดครับช่อฟ้าไฟนี้ครับ เสียบ โอ้ตาเริ่มปูดแล้วครับตาซ้ายครับดูครับ โอ้โหบักฮุงติงเริ่มสีบอดแล้วพี่น้อง ถือสวักเขาคือได้บุ นี่ครับโอ้โหพอเข้าสู่ช่วงยกที่2ครับ ช่อฟ้าก็ดีครับมีจังหวะที่ต่อยเอียงไปแล้วก็ตามไป โอ้โหนานตีที่นอนี่เด้ยัดเข้าไปสับหมัดขวาแล้วก็ม้วนลงเลยโอ้ กรรมการสับมือนับครับยก2ครับเพื่อเสียนับครับจากจะได้นับยกแรกนี่มงคลแก้วมาพลาดครับยก2นี่ โดนกระปั้นทุบจังๆครับปีนปางงางลงโดนนับ8ซะละครับยก2ครับโดนบัดใส่อีกทีโอ้โห จบเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับนวมเล็กครับมงคลแก้วครับ นอนเหยียดบ่ตีงเลยดอกนี่โอ้จังจริงๆครับโอ้แจ้งเกิดแบบสมเขาเรียกว่าความตั้งใจแกจริงๆครับสำหรับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยครับ พร้อมกับไฟนี้นี่ก็คว้าโบนัสไปด้วยครับ 350,000 บาทครับปิดเกมไปในยกที่2ครับ1น็อก1นับครับแหมยินดีด้วยนะครับ ไปต่อที่คู่9ครับคู่เอกของรายการครับ ก้องธรณี ส.สมหมายครับเจอกับเซชอสคาบูทอฟครับนักชกจากคีร์กิสถานครับ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ135 ปอนด์ครับ อันนี้นี่ก็เรียกได้ว่าแซชอสนี่ก็อ่วมครับโดนแข้งโดนหมัดนี่ ไปหลายจังหวะครับเตะเอียงเลยครับ ดูครับโดนต่อยก็หน้าปูดหน้าบวมไปเหมือนกันครับทางด้านของแซชอสครับ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ก้องธรณีครับมาจับจังหวะได้ดีแล้วก็ออกแข้งเน้นๆนี่เตะนี่กระเด็นกระดอนเลยครับ โอ้โหมาด้วยความมั่นใจจริงๆครับหมัดซ้ายก็โดนหมัดซ้ายอีกที โอ้โหเอาละครับ แซชอนนี่แก หนีครับหนีเยอะครับเพราะว่าไม่หนีก็โดนหนักอะฮะ ดูครับตาปูดครับ ไกลสิขึ้นนกฮูกแล้วพี่น้องมึงหนู <laughs> โอ้ก้องธรณีวันนี้แกนิ่งเหลือเกินครับนี่ เหมือนสิมา เขาเรียกว่าลูก back kick ครับ แต่วันนี้นี่บ่ได้กินก้องธรณีดอกเตะสายเต็มเต็มโอ้โหโดนดันหงายไปครับ วันนี้นี่วางแผนแก้เกมมาดีจริงๆครับก้องธรณี ส.สมหมายครับ ก็เรียกได้ว่าหลังๆนี่ ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับ แกต่อย5ไฟที่ ONE ลุมพินีนี่มีครับไฟเดียวครับที่พ่ายครับ คือพ่ายกับเจ้าเพชรสุขุมวิทครับ4ไฟนี่ชนะรวดครับโดยเฉพาะไฟที่จำได้ติดตาตึงใจก็ชนะเจ้า อุกิ่งซางเล็กนะฮะชนะน็อก2ครั้ง2คราเลยครับ โอ้วันนี้แข็งแกร่งจริงๆครับแซชอตนี่สู้ไม่ได้ทุกกระบวนท่าเลยครับหนีอย่างเดียวครับ ตามภาษามวยก็หนีตายแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ดูครับ10 วินาทีสุดท้ายก็ยังหนีครับ โยนเข่าขวาปิดกล่องครับจังหวะนี้ครับจบเลยครับ ลิเกเลิกครับช็อตนี้ครับหมดยกที่3สุดท้ายครับไม่น่ามีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยครับ โอ้โหวันนี้นี่โชว์ฟอร์มได้สวยเสียดายไม่สามารถนับน็อกได้ครับสำหรับเจ้าก้องธรณีครับนี่ก็เป็นทั้งหมด9คู่ครับสัปดาห์นี้นี่มวยไทยทั้งหมด8คู่นะครับแล้วก็อีก1คู่ก็เป็นต่างชาติที่นำมาฝากนะครับน็อกกันไป4คู่ครับจ่ายโบนัสไป 1,400,000 บาทครับสัปดาห์นี้ก็ไม่มากไม่น้อยแหละครับ นี่ก็เป็นผลการแข่งขันครับของนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 31 ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ